ตัวแทนเครือข่ายครูผู้ปกครองสี่ภาคนำจดหมายเปิดผนึก และมอบกระเช้ากเกษียณปลอดเล่าให้ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเพื่อขอบคุณผู้บริหารในกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้สนับสนุนส่งเสริมให้มีการจัดงานเลี้ยงกเกษียณปลอดเล่ามาโดยตลอดทุกปีโดยในช่วงเช้าเวลาประมาณ10.15นาฬิกานางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เข้ามาทักทายและกล่าวชื่นชมให้กำลังใจและให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้วยจดหมายเปิดผนึกถึงผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเรียนผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการกระผมนายธีรชาติสมบูรณ์ผล ข้าราชการบำนาญสังกัดสพปทกระกทวงศึกษาธิการและตัวแทนเครือข่ายครูและผู้ปกครองสี่ภาคขอขอบคุณที่ท่านได้ออกมาพบพวกเราในครั้งนี้ปัจจุบันความสูญเสียจากการดื่มเหล้าเบียร์สูบบุหรี่การพนันเป็นภัยคุกคามลูกๆของเราที่ยังอยู่ในวัยเรียนซึ่งพวกเราทุกคนในบทบาทครูและผู้ปกครอง ก็ช่วยการดูแลอย่างเต็มกำลังภายใต้การทํามาหากินเลี้ยงครอบครัวในวิกฤตเศรษฐกิจท,ท,ที่คนทั้งประเทศก,กำลังเผชิญอยู่โรงเรียนและครูเป็นเสมือนบ้านหลังที่สองและพ่อแม่ที่สองของลูกๆเราที่ผู้เชนนี้มิใช่โยนภาระให้ครูให้โรงเรียนในห่วงเวลาที่ผ่านมา เราเห็นปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของครูตามหน้าสื่อต่างๆจากการดื่มเหล้าเบียร์และอบายมุขอื่นๆทำให้พวกเรารู้สึกไม่สบายใจแม้จะมีข่าวร้ายในหน้าสื่อต่างๆในแต่ละห่วงเวลา3-4ปีที่ผ่านมาเครือข่ายครูและผู้ปกครองสี่ภาคก็ได้รับรู้ข่าวดีว่าสำนักงานคณะกรรมการการ,การ,การ,การศึกษาการพื้นฐาน สอพอ,อซึ่งเป็นหน่วยงานการศึกษาภายใต้กระทรวงศึกษาธิการได้ขับเคลื่อนรลนลงค์ให้หน่วยงานการศึกษาในสังกัดทั่วประเทศจัดงานเลี้ยงกเกษียณอายุราชการปอดเหล่าเบียบุรีงานเลี้ยงวันครูปอดเหล่าเบียบุรีซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีมากต่อสังคมพวกเราเครือข่ายและผู้คลองสี่ภาครู้สึกชื่นชม และมีความมั่นใจต่อระบบการศึกษาเพิ่มขึ้นจากงานเลี้ยงปันคูปอดเหล้าเบียบุรีงานเลี้ยงกเกษียณปอดเหล้าเบียร์บุรีที่กระทรวงศึกษาธิการและสอพอ,อได้ขับเคลื่อนต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันพวกเราเครือข่ายครูและผู้ปกครองนักเรียนสี่ภาคจึงได้รวมตัวการเดินทางมาพบท่านในวันนี้เพื่อ 1. ขอขอบคุณท่าน ที่ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการสร้างค่านิยมครูให้ถูกต้อง 2. ขอเป็นกำลังใจให้ท่านขับเคลื่อนงานเลี้ยงวันครูและงานเลี้ยงกเกษียณอายุราชการให้ปอดเหล้าปอดบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดปอดบุหรี่ปอดการพนันอย่างต่อเนื่องในทุกปีเพื่อสร้างค่านิยมที่ถูกต้องของครู และยังเป็นการรักษาจรรยาบรรณวิชาชีพครูให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมโดยเครือข่ายครูและผู้ความสี่ภาคจะติดตามและเป็นกำลังใจให้กับท่านอย่างต่อเนื่องด้วยจิตคารวะเครือข่ายและผู้ควอมสี่ภาคณกระทรวงศึกษาธิการณวันนี้22กันยายนพุทธศักราช2565ครับผม ในในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการและก็ในส่วนของสพทออวันนี้ต้องขอบคุณเครือข่ายครูและผู้ปกครองจากทั้ง4ี่ภาคนะครับต้องต้องขอบคุณท่านจริงๆเลยที่ท่านได้อุทิศเวลาได้พุ่มเทเสียสละแลวก็ตั้งใจทําโครงการที่ดีๆสพทออเองเห็นถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นของท่านนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองท่านก็ได้เน้นย้าในเรื่องนี้ว่าครูจะต้องเป็นต้นแบบต้องเป็นตัวอย่างให้กับสังคม เพราะนั้นโครงการางดเหล้าาะเราเป็นครูนะครับโครงการกเกษียณปลอดเหล้าวันครูปลอดเหล้าอะไรนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่ครูทุกคนจะต้องช่วยกันนะครับแล้วก็สําคัญที่สุดคือขอบคุณจริงๆนะที่ท่านวันนี้มีตั้งลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็มาด้วยนะครับผู้ปกครองก็มาด้วยสพท,ทคงต้อง ให้ก่อนทำกาญกับวันนี้เป็นพิเศษและก็จะต้องช่วยทำต่อไปนะและ้วต้องขยายผลให้เต็มทุกพื้นที่นะครับขอบคุณครับบข,ขอบคุณครับขอ,นนขอบคุณครับเกษียณป<น> <America> อดเล่าพเพราะเราเป็นครู